เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมเทลในนิยายเรื่อง Warlock of the Magus World พ่อมดแห่งโลกเวทมนต์ จากตอนที่แล้วนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว เลลินได้ยินเสียงประหลาด ที่ดังปิ๊ดอันตราย อันตราย คุณเข้าใกล้อันตรายอย่างถึงที่สุด คำแนะนำ ควรถอยห่างอย่างน้อย หนึ่งพัน เมตร เอาละครับ มาต่อกันในตอนที่สองเลย ตอนที่สอง เอ ไอ Chip อ่ะ นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ดวงตาของเรดินนั้นเบิกกว้างขึ้น เมื่อเขานั้นได้ยินเสียงเครื่องจักรดังขึ้นมาภายในหัวของเขา นี่มันเสียงของ เอ ไอ Chip มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดมาพร้อมกับเราได้ยังไงกัน เรดินไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้ เขากล่าวกับสมองของเขา เอ ไอ Chip สแกนสมอง และค้นหาตำแหน่งของระบบช่วยเหลือ ติ้ง ระบบตรวจสอบ ตรวจสอบเสร็จสิ้น ไม่พบสิ่งผิดปกติในหัวของ host ไม่นานนัก เอ ไอ Chip ก็ตอบกลับมา งั้นก็สแกนร่างกายต่อเลย และแสดงสถานะทั้งหมด ติ้ง ตรวจสอบเสร็จสิ้น ชื่อ ฟางหมิง วงเล็บ เลลินฟาเรีย ความแข็งแกร่ง ศูนย์จุดสี่ ความเร็ว ศูนย์จุดห้า พละกำลัง ศูนย์จุดสี่ มีสถานะเลือดไหลจากศีรษะ เนื้อเยื่ออ่อนได้รับความเสียหายร้ายแรง ภาพโฮโลแกรมสามมิติปรากฏขึ้นมาต่อหน้าเรลิน เผยให้เห็นค่าสถานะและสภาพร่างกาย เอ๊ะ ไม่มี เอ ไอ Chip เอ ไอ Chip นั้นเป็นสสาร มันจะติดตามวิญญาณของเรามาเกิดใหม่ได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่าในระหว่างการระเบิดฟิวชั่นของ เอ ไอ Chip ได้หลอมรวมกับวิญญาณของเรา ถ้าหากเป็นโลกของเขาแล้วแล้วก็นี่คงจะเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว มันไม่เพียงแต่ยืนยันเรื่องการคงอยู่ของวิญญาณ แต่ก็ยังแสดงไปถึงให้เห็นอีกด้วยว่าสสารและวิญญาณนั้นสามารถหลอมรวมเข้าด้วยกันได้ และนี่ก็ยังสามารถอธิบายให้กับพวกตาแก่ในสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ตกตะลึงได้แน่ แต่ช่างน่าเสียดายจริงๆ ที่เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าของพวกเขาอีกแล้ว เอ ไอ Chip เอ ไอ Chip นั้นเป็นสิ่งสำคัญของนักวิทยาศาสตร์ในโลกของเขาเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเทคโนโลยีนี้ไม่ได้มีความคิดเป็นของตัวเอง และมันก็มีอยู่สองฟังก์ชันหลักๆ คือการวิเคราะห์และจัดเก็บข้อมูล มันสามารถวิเคราะห์ได้ตามที่ host สั่ง และสามารถรวบรวมข้อมูลอยู่บนพื้นฐานของภาพจำลอง และระบบจัดเก็บนั้นง่ายมาก มันสามารถจัดเก็บข้อมูลได้จากประสบการณ์ของ host และพื้นที่จัดเก็บข้อมูลก็สามารถจัดเก็บเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆ ได้มากถึง หนึ่งหมื่น ปี ทำไม เอ ไอ Chip และวิญญาณของเรานั้นถึงได้หลอมรวมเข้าด้วยกันได้ เอาไว้ค่อยหาสาเหตุภายหลังแล้วกัน ด้วย เอ ไอ Chip ที่เรามีเป็นต้นทุน มันนั้นไม่สามารถประเมินค่าได้ในโลกแห่งนี้ มุมปากของชายหนุ่มนั้นได้ยกสูงขึ้น และมันได้เผยรอยยิ้มอันสดใสของเขา เขารู้ว่าในยุคสมัยนี้การมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เปรียบเหมือนกับการได้มีคนมาปูเส้นทางอันรุ่งโรจน์ให้กับเขาเดิน แต่ร่างกายของเราช่าง เอ่อ เรดินนั้นกลายเป็นพูดไม่ออก หลังจากได้เห็นค่าสถานะตรงหน้า สถานะกายภาพร่างกายของผู้ใหญ่โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่หนึ่ง ถึงแม้ว่าเรลินจะมีอายุเพียงแค่ สิบสามถึงสิบสี่ ปี และสถานะของเราก็ยังต่ำกว่ามาตรฐานอยู่มาก หืม เอ่อ ไม่เป็นไรนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าร่างกายของคนในยุคสมัยนี้ อาจจะอ่อนแอ อืม เอ ไอ ชิปสแกนร่างกายของคนรอบตัวฉัน ติ้ง ระบบ ชื่อไม่รู้จัก เพศชาย ความแข็งแกร่ง ศูนย์จุดเก้า ความเร็ว หนึ่งจุดหนึ่ง พละกำลัง ศูนย์จุดแปด ติ้ง ชื่อไม่รู้จัก เพศชาย ความแข็งแกร่ง หนึ่งจุดสอง ความเร็ว ศูนย์จุดแปด พละกำลัง หนึ่งจุดศูนย์ ชื่อไม่รู้จัก เพศหญิง ความแข็งแกร่ง ศูนย์จุดแปด ความเร็ว หนึ่งจุดสอง พละกำลัง ศูนย์จุดเจ็ด ภาพโฮโลแกรมปรากฏขึ้นตรงหน้าของเรลิน ต่างเป็นวัยรุ่น อายุไล่เลี่ยกับเขา แม้แต่หญิงสาวที่ดูอ่อนแอก็ยังมีค่าสถานะที่ดีกว่าเรลิน เหมือนกับว่าเรลินนั้นเป็นเหมือนกับลิงสวะ ที่ไม่รู้จักการอดทนอดกลั้น ระบบ ติ้ง ไม่รู้จัก เพศชาย ความแข็งแกร่ง สามจุดสาม ความเร็ว สองจุดห้า พละกำลัง สามจุดสอง คำเตือน สิ่งมีชีวิตนี้อันตราย โปรดอยู่ให้ห่างอย่างน้อย หนึ่งพัน เมตร คำเตือนสีแดงกระพริบอยู่สามครั้ง นั่นทำให้เรดินอยู่ในสภาพที่ตื่นตระหนก ฮะ ค่าเฉลี่ย สามจุดศูนย์ อย่างนั้นเหรอ เรลินนั้นสแกนร่างกายของชายคนนั้นอยู่หลายหน แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ได้เห็นค่าสถานะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมานับครั้งไม่ถ้วนเขาก็กลายเป็นพูดไม่ออก แม้แต่กระทั่งแชมเปี้ยนในโลกของเขาก็ยังไม่มีค่าสถานะที่สูงเท่านี้ ในโลกเก่าของเขาคนผู้นี้เปรียบเหมือนกับซูเปอร์แมน ในฐานะนักวิทยาศาสตร์เลลินเข้าใจดีว่าค่าสถานะ สามจุดสอง นั้นหมายความ หมายถึงความสามารถในการต่อสู้ ความต้านทาน และความเร็วในการฟื้นฟูร่างกาย และนั่นนับเป็นสามเท่าของคนปกติ นั่นหมายความว่าคนคนนี้สามารถเอาชนะคนหลายสิบคนด้วยมือเปล่าได้ ช่างน่ากลัวจริงๆ เกรงว่าถ้าคนคนนี้ต้องถูกสร้างขึ้นมาจากการตัดต่อพันธุกรรมชีวะเคมีในห้องปฏิบัติการที่มีโอกาสสำเร็จอันน้อยนิด ดูท่าแล้วโลกนี้ไม่แน่จริงคงอยู่ไม่ได้ เรดินนั้นครุ่นคิดขณะมองไปที่คนผู้นั้นอีกครั้ง ขณะชายวัยกลางคนที่มีแผลอยู่บนใบหน้า ตั้งแต่หน้าผากลากยาวจนมาถึงริมฝีปาก ใบหน้าดุร้ายน่ากลัว สวมชุดสีดำที่กำลังคอยส่งอาหารอยู่ นี่คือทหารจากสถานศึกษาที่มีหน้าที่รับส่งพวกเราอย่างนั้นเหรอ และดูเหมือนว่าเขาคงจะไม่ใช่เมกัสด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังดูน่ากลัวอยู่ดี ไม่รู้ว่าเมกัสจะเป็นแบบนี้ทุกคนเลยหรือเปล่า ทันใดนั้น เรดินก็มีความสนใจในเรื่องราวของเมกัสเป็นอย่างมาก นั่นคือจุดประสงค์ที่เขาเดินทางไปยังสถานศึกษา เวลานั้นผ่านไปอย่างไว เมื่อถึงคราวของเรดิน ชายหน้าบากส่งอาหารและน้ำผลไม้ให้กับเรดิน จากนั้นเขาก็ไล่เรดินด้วยสีหน้ารำคาญ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้แม้ว่าเรดินจะไม่กล้าเหิมเกริมกับชายคนนี้ และถ้าเขาไม่พอใจแล้วก็อาจมีการโวยวายเกิดขึ้นก็ได้ แต่ตอนนี้เรดินไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขาโค้งคำนับกล่าวและขอบคุณ ชายหน้าบากมองเรดินเดินจากไปด้วยสีหน้าที่อ่อนโยนลง โอ้ ไอ้เรดินมันทำท่าทางเหมือนกับขุนนางได้ยังไงกัน มีเด็กชายซุบซิบนินทาเรดินจากด้านหลัง เฮ้ย เร็วเข้า เร็วเข้า เดินตรงมาข้างหน้า ชายหน้าบากนั้นตะโกนเรียกจนแก้วหูเกือบจะแตก เสียงอันทรงพลังทำให้หนึ่งในสองคนนั้นนั้นถึงกับร่วงลงไปนอนกับพื้น เรลินนั้นไม่สนใจเสียงของคนซุบซิบนินทา เขาเดินสำรวจรอบๆบริเวณสักพัก และรอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าของเขา อืม เยี่ยม เราไม่ใช่คนเปิดเผยจริงๆ จากนั้นเรดินก็มองไปที่จอร์จซึ่งหันหน้าหนีทันทีที่เรดินมองมาทางเขา พร้อมกับส่งสัญญาณให้เรดิน อ่าอ่า อืม เมื่อจอร์จนั้นให้ยากับเรา เราก็ไม่ควรจะเปิดเผยเรื่องของจอร์จ เรดินส่งซิกกลับไปทางจอร์จ เขาก็ถอนหายใจแล้วก็นั่งลงกินขนมปังอย่างเงียบๆ ขนมปังขาวนี้มันแย่จริงเลย แต่จากความทรงจำของเรดินแล้ว อาหารชนิดนี้จะกินได้ก็ต่อเมื่อมีการเฉลิมฉลอง ในยุคนี้นั้นมีคุณภาพของอาหารที่ต่ำเป็นอย่างมาก ขนมปังขาวนี้เป็นอาหารของขุนนาง และขุนนางระดับล่างก็สามารถรับประทานขนมปังนี้จากช่วงเวลาเฉลิมฉลองในวันหยุดเท่านั้น ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเพียงแค่ขนมปังสีดำก็ถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศแล้ว ในความทรงจำของเขาขนมปังสีดำที่แข็งยิ่งกว่าหิน เรรินถึงกับถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ฮ่า โชคดีจริงๆ ที่เรานั้นไม่ได้ยากไร้และยากจน ถึงจะไม่ใช่เมกัส แต่ก็ถือว่าเกิดมาในครอบครัวที่ เข้าขั้นชนชั้นสูง เรรินนั้นยัดขนมปังเข้าใส่ปาก แล้วก็เดือกน้ำผลไม้เข้าไปอีกอึกหนึ่ง แล้วจากนั้นเขาก็เดินกลับไปที่รถม้าอย่างพึงพอใจ จากความทรงจำอีกเช่นเคย ลูกของขุนนางนั้นจะกางเต็นท์พักผ่อนในเวลากลางคืน แต่เป็นที่แน่นอนว่าไม่มีใครเชิญเขาเข้าไปในเต็นท์เลย และเขาก็ไม่มีเต็นท์ของตัวเองอีกด้วย ดังนั้นนั้นจึงมีอยู่หนึ่งหนทาง นั่นก็คือนอนที่รถม้าที่ทั้งแข็งและก็ทั้งเย็น ในกลุ่มของขบวนนี้ สมควรมีเด็กฝึกหัด ห้าสิบ คน ทหารชุดดำ ยี่สิบห้า คน และ สาม คนชุดขาวที่มีตำแหน่งระดับสูง เมื่อเรดินมองไปยังเขาทั้งสามคน เอ ไอ ชิปก็แจ้งเตือนอะไรบางอย่าง ระบบ ค้นพบแหล่งพลังงานที่ไม่รู้จัก ได้รับการรบกวนจากพลังงานบางอย่างไม่สามารถตรวจสอบได้ และเมื่อเรลินนั้นได้ยินอย่างนั้นดวงตาของเขานั้นก็กลายเป็นประกาย ดูเหมือนว่า เอ ไอ ชิปนั้นจะอ่อนแอเป็นอย่างมากในโลกแห่งนี้ ดังนั้นเขาจึงมีเหตุผลที่ต้องการ พลังของเมกัส อืม และเราก็ควรจะรีบนอน พรุ่งนี้ยังคงต้องเดินทางอีกไกล ตั้งแต่เริ่มเดินทางนี่ก็ผ่านมาแล้วถึงสามเดือน เราผ่านอาณาจักรต่างๆมาราวสิบอาณาจักร แต่ก็ยังไม่ถึงจุดหมาย การคมนาคมของยุคนี้แม่งช่างห่วยแตก เรลินนั้นหลับตาไม่ลง เขาได้ยินเสียงประตูรถม้าเปิดขึ้นขึ้นลงลง และเขาก็ลุกขึ้นมานั่งอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นกลิ่นของกุหลาบก็ลอยมาเตะจมูกของเขา เอ่อ เร เร เรริน ท่านสบายดีไหม เป็นเสียงของหญิงสาวคนหนึ่ง เบสิตา เบสิตา เข้ามาข้างในก่อนเถอะ เรรินนั้นขนับขยับตัวเว้นช่องว่างให้กับเธอ จากนั้นกลิ่นน้ำหอมก็ฟุ้งโชยเข้ามามากกว่าตอนแรกที่เธอปรากฏตัว เธอมีผิวที่ขาวเนียน สวมชุดสีแดงกระชับเข้ารูป ด้วยสีผมสีน้ำตาลแดงผสมกับใบหน้าอันงดงาม ยิ่งขับเน้นเสน่ห์ของเธอมากขึ้นไปอีก อืม มันเป็นเรื่องที่ยากที่จะลืมว่าคนคนนี้คือคนที่ทำให้เรดินนั้นตาย เบสิตา อ่ะ ข้าอนุญาตหากเจ้านั้นมีเรื่องจะถาม แม้ว่าเธอนั้นจะมีรูปลักษณ์หน้าตาที่ค่อนข้างดี แต่ภายในโลกของเขายังไม่จัดว่าเป็นคนที่งดงามที่สุด หลังจากเงียบไปพักใหญ่ เธอก็ดึงขวดแก้วใบหนึ่งขึ้นมา ยื่นให้กับเรริน อืม นี่ นี่คือยารักษาบาดแผล เจ้าเอาไปทาเถอะ ข้า ข้าขอโทษ พูดจบแล้วหญิงสาวก็โค้งคำนับ รองอกของเธอนั้นปรากฏต่อหน้าของเรริน ทำให้ใจของเขานั้นเต้นระรัว ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับ Warlock of the Magus World พ่อมดแห่งโลกเวทมนต์ในตอนนี้ <laughs> เรลินนั้นจะโชว์ความหื่นออกมาหรือเปล่า ก็ต้องมารอติดตามดูในตอนหน้านะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะหื่นนะ <laughs> โอเค โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ บ๊ายบาย